สวัสดีครับวันนี้ จะมาเรียนวิธีการวาดสีน้ำที่เป็นหุ่นนิ่งของสด ประเภทกลุ่มที่เป็นดอกไม้นะครับ ซึ่งอาจจะมีลักษณะวิธีการที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับในการวาดอาจจะใช้เทคนิควิธีการที่ ค่อนข้างจะ เยอะนิดนึงนะครับในการในการวาดเพราะว่าเป็นลักษณะเฉพาะนะครับแล้วก็มันเป็นส่วนที่ อันตรายนิดนึง ถ้าเสียแล้วมันแก้ไขยาก ส่วนวิธีการ ในการวาดนะครับขั้นตอน ตั้งแต่ต้นจนจบจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรา ไปดูวิธีการวาดกัน ในคลิปวิดีโอเลยครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของการ วาดสีน้ำที่เป็นของสดที่เปราะบางนะก็คือดอกไม้ นะครับ มันต้องมีการวาดในเป็นกรณีพิเศษนะเพราะว่า พวกนี้มันเสียมันแก้ไขยาก นะครับ เราต้องวางแผนนะก่อนอื่นเราลงลงสี เงาของ ดอกสีอ่อนอย่างเช่นสีขาวนะครับ สีขาวเงาก็เป็นสีเทานะเทาอมฟ้า ผมก็จะแตะบริเวณที่เป็นเงาก่อนตรงบริเวณที่เป็นแสงนะครับ ก็จะเว้นไว้เป็นสีขาวเลย นะครับ อันนี้คือวางเป็นการวางตำแหน่งไว้ในตัวด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นดอกสีเหลือง ผมจะเน้นไปที่ดอกก่อนเลยนะครับเพื่อให้มองเห็นชัดเจนว่า ขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ เป็นยังไงนะครับ เราจะไม่ได้เขียนเสร็จทีเดียวนะครับ พอเขียนดอกไม้เสร็จ ก็จะมาในส่วนของก้านที่เป็นสีอ่อน ก้านจะมีจะมีสองสองเฉดนะเป็นสีอ่อน กับเป็นสีเข้มสีเข้มสมมติอยู่ไกลๆแล้วก็ใบนะครับ ตรง ถ้าเราเขียนก้าน เราก็จะไล่ดูก้านทั้งหมดเลยนะครับว่ามีตรงไหนบ้าง หลังจากนั้นก็จะมีผลไม้สีอ่อน สังเกตว่าอะไรที่เป็นสีอ่อนเราก็ดูแล้วไล่ทั้งหมดเลย นะครับ ลงไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เป็น สิ่งของระยะไกลในภาพนี้เป็นผ้าสีฟ้าที่อยู่ด้านหลังนะครับ เห็นสลับกันแบบนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยในการที่สีมันจะไล่เข้าหากันสังเกตว่าผมจะไม่เขียนภาพที่ติดกันอันนี้เป็นการลง ลงชั้นแรกของวัตถุแต่ละชนิดนะครับ เมื่อสีน้ำเงินผ้าสีน้ำเงินแห้งก็จะมาลงผ้าสีแดงนะครับ ผ้าสีแดงนี่เป็นบริเวณบริเวณกว้างบริเวณส่วนมากของภาพครับ เราลงผ้าสีแดงนะครับมันก็จะเกือบครอบคลุมทั้งภาพแล้ว หลังจากนั้นเราก็ ไปลงพื้นที่ว่างนะครับก็คือแบ็กกราวด์ด้านหลังนะครับ ผลไม้ที่มีสีเข้ม สังเกตว่าเราจะลง วัตถุใดๆก็อาจจะต้องรอให้ สีรอบข้างแห้งก่อนอันนี้เป็นเทคนิคที่เน้นความปลอดภัยนะครับ สีก็จะไม่วิ่งใส่กันเละเทะนะ แล้วก็มาเป็นพวกจำจำพวกสีกลางนะครับก็คือสีพวกโหลแก้วอะไรเงี้ย ก็จะลงไปบริเวณที่เป็น เงานะครับเงาสีเทา ตรงบริเวณไหนที่เป็นแสงเราก็จะเว้นเว้นแสงไว้นะครับ ตรงบริเวณไหนที่เป็นกิ่งก้านของใบไม้ เบอร์เบอร์เราก็จะลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็กำหนดโครงสร้างของดอกด้วยการลงสีเขียวรอบๆดอกนะครับ สีเขียวก็จะมีทั้งใบและก้านนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเริ่มชัดเข้ามานะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มเขียนตรงกลางนะครับรายละเอียดตรงกลางของภาพเพื่อจะกระจาย รายละเอียดออกไปนะครับ สีขั้นที่สองของผลไม้ ในภาพนี้จะมี reflection หรือว่าแสงสะท้อนจากผ้าด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงน้ำหนักผ้านะครับที่สองที่สามไปเลยนะครับ ย่นเวลา ในขั้นตอนนี้ จะใช้น้ำน้อยลงนะครับแล้วก็เนื้อสี เข้มข้นขึ้นนะครับ หรือ การที่เราจะเพิ่ม น้ำหนัก หรือว่าสีของวัตถุให้เข้มข้นนะครับ เราก็จะใช้เนื้อสีเยอะ สดๆเลยนะครับ ระบายไป บริเวณไหนที่เป็นแสงเราก็จะเว้นไว้เพราะว่าสีแรกที่ลงไปตอนแรกคือแสงนะครับ แสงไม่ใช่สีขาวนะแสงคือสีอ่อนนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้คือ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะบาง บางช่วงบางตอนอาจจะเป็นรอยต่อของสีที่มันหมาดๆนะครับ ผมจะลงครอบคลุม ไปทั้งภาพนะครับ ไม่ได้เน้นจุดใดจุดหนึ่ง ทับทีละชั้นทีละชั้น อันนี้ก็ ถ้าโหลแก้วมันก็จะมีสีของวัตถุที่อยู่ ที่อยู่ด้านหลัง แทรกเข้ามาก็คือผ้าแดงครับ เริ่มเน้นรายละเอียดไปในตัวนะครับ อันนี้อาจจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นพู่กันเล็กปลายแหลมหน่อยนะครับเพราะว่าจะจะต้อง มีช่อง ตามช่องเล็กๆเนี่ยจะต้อง ใช้ปลายเข้าไปแตะนะครับใช้การแตะนะ ผมจะไม่ไม่ปาดกว้างๆนะใช้การแตะ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ การแตะมันจะมีเรื่องของความคมชัดนะครับ ก็จะมาเริ่มเก็บรายละเอียด ล็อกนะครับตำแหน่งนะครับ ของกิ่งก้าน การเขียน ดอกนั้นนะครับจะมีเรื่องของรายละเอียดนะครับ มากพอสมควรแต่ว่า จะไม่ค่อยมีเรื่องของน้ำหนัก จะมีเรื่องของสีของแสงและรายละเอียดน้ำหนัก จะไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าดอกไม้ก็จะเริ่มชัดละผมจะใส่รายละเอียด ใส่กลีบดอกนะครับ ใส่ขอบเขตของมันนะครับ กลีบดอกนี้ผมจะใช้การแตะเป็นเป็นเส้น หนักบ้างเบาบ้างตาม ความคมชัดนะครับ ภาพนี้ก็จะเริ่มมีความคมขึ้นมาเหมือนปรับโฟกัสของกล้องนะครับอันนี้เริ่มเริ่มชัดขึ้นมาแล้ว สลับกันพู่กันกลางพู่กันเล็ก จะไม่ใช่พู่กันใหญ่นะครับแถวนี้ อันนี้ก็จะวาดกระจายออกไปนะครับ ดอกไม้ที่อยู่รอบๆ อันนี้ก็จะมาเก็บรายละเอียดของสิ่งที่อยู่ภายในโหลแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ น่าน่าจะน่าจะจบบริเวณนี้นะครับ อันนี้ตอนตอนนี้ตอนหลังๆเนี่ยเป็นเรื่องรายละเอียดล้วนๆเลยบางครั้งเราอาจจะต้องมายืนยืนเล็งนิดนึงนะครับว่า จะเพิ่มอะไรลงไปนะเพราะว่าบางทีอยู่ใกล้ๆภาพของเรา อาจจะมองได้ไม่ถนัดอันนี้ก็มาเป็นผลไม้สีเข้มนะครับ ส้มระยะหลัง จะมืดนิดนึง ใส่ขั้ว ใส่จุด น้ำหนักสุดท้าย หลังจากนั้นก็จะไป ทำฉากหลัง ให้เบลอนะครับโดยการเอาเอาน้ำลงก่อนนะ น้ำลงก่อนภาพก็จะเบลอๆนะครับซอฟต์เพื่อให้มันเป็นระยะไกลนะดู แบบไม่ค่อยชัด อันนี้ผมจะ เน้นดอกไม้อีกครั้งด้วยการเคลือบน้ำหนัก เข้มของฉากหลังของภาพนะครับ ดอกไม้ก็จะเริ่มกระโดดขึ้นมานะ สุดท้ายก็มามามาเก็บงานนะครับ วาดขั้ว ก็ผ่านไปนะครับคลิปวิดีโอ อธิบายแล้วก็แสดงวิธีการ ทำงาน นะครับเป็นขั้นเป็นตอน แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้ละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางบางสิ่งบางอย่างอาจจะ ผู้เรียนผู้ฝึกเองเนี่ยอาจจะประสบปัญหานะ ปัญหาเรื่องของ การเลยขอบเขตหรือว่าการการทำสีที่มันซ้ำกันแล้วจะแก้ไขยังไง แบบนี้นะครับก็ผู้เรียนนี่สามารถสามารถ ซักถามมามาทางคอมเมนต์หรือว่าอาจจะหลังไมค์อีกทีหนึ่งพวกนี้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็จะอาจจะลองลองแก้ไขปัญหาดูนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับสีน้ำเนาะ การ ฝึกอยู่เป็นประจำเนี่ยทำให้เราได้ฝึกการแก้ไขปัญหาด้วยแล้วก็มันจะทำให้เราเกิดความชำนาญด้วยนะครับ สำหรับผมก็หวังว่าการดูคลิปวิดีโอนะครับจะทำให้เรา มี มีความรู้นะครับและได้ฝึกทำเพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับสำหรับเป็นพื้นฐานในการฝึกใน หัวข้อต่อๆไปนะครับผม ขอให้ทุกคน ทำงานด้วยความสนุกนะครับผมสวัสดีครับ